เอาไปเล่น double คือตุยแน่
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีห้องลับแน่เลยอ่ะเข้าโอ๊ตเปิดห้องลับไปยัง
เออพี่หมด
อ้าว
ห้องลับอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไอ้นี่มันคือสวิตช์
ๆไม่ใช่ห้องลับสวิตช์เปิด
สวิตช์เปิดบันไดไง
พี่โปรดจะฆ่าหนูพี่มีน
ก็ว่าแหละห้องลับอะไรเหมือนไม่มีมันจะมีแค่คันโยกไว้เปิดทางขึ้นทางลง
เปิด เออน่ะกูล่วงด้วยอ่ะ เป็นคนดิ่งเลยใช่ไหมโอเค
เรียบร้อยแล้ว
มา หนึ่ง สอง สาม Hello hi สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Better Minecraft กันนะคะกับน้องๆกันนะคะ อันนี้ก็มีน้องโปรดคุงนะคะ แล้วก็น้องข้าวโอ๊ตนะคะผม
เย
เย้้ก็จะมี quest นิดๆหน่อยๆเสียงรถค่ะก็จะมี quest นิดๆหน่อยๆอยู่ใน quest นะคะ เราก็จะทำตาม quest ที่มันมีแล้วกัน ถึงแม้มันจะนิดหน่อยแล้วก็มีก็จะมีให้เราได้ตีแหละ มันจะน่าจะมี quest ไว้ตีบอสด้วยนะดูส่งละ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้เราได้ join party กันแล้วหากกด M ขึ้นมาเราจะเห็นหน้าเพื่อนกับชื่อเพื่อนอยู่ในแผนที่นะฮะ แล้วก็ ตอนนี้เรา เราเห็นเป็น temple วะ temple อยู่ตรงนู้นข้างหน้า เดี๋ยวเราจะไปหา temple กันนะคะ แล้วก็ออกตามหา
อ่า
เย
หมู่บ้าน
้
จะออกไปเรื่อยๆเพื่อหาทำเลสร้างบ้านกันฮะ ไป
โอเคครับ
เย้ว้าวตามมากันดีกว่า
ไป ไปละ ไปเลยตรงไปข้างหน้า เฉียงเฉียงทางนิดนิดนึง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใช่ไหมเฉียงเฉียงไปนิดนึง โอ้ รู้สึก ป่าข้างหน้าน่ากลัวจัง
ใช่ไหมคะเข้าไปเราจะโดนกินไหม
โดนอีทแน่ๆ อุ้ย เจ็บฮะ เจ็บเลย
เราไม่ตัดไม้กันก่อนเหรอเราไปเลยเหรอ
จริงค่อนข้าง
ค่อนข้าง survivor
อืม เป็นกิ่งไม้ไง
อืม ขอหินหน่อยได้ไหมครับสักหกอัน
ได้เลย
เหมือนเขาโอ๊ตใส่เลยที่โคด
อ๋อสร้อยหนูรับมาจากภารกิจอะมันได้สร้อยรับกันยังอย่าลืมรับนะ
ไปกั น
I have banana แล้วปาปาปา let's go
ไปกันไปกัน
ไปกัน to temple temple temple
เอ้า
นะ
อยู่ไม่อ่ะแล้วตรงนี้คืออะไรเราไม่ใช่ตรงนี้เหรอหรือว่าตรงนี้คือ temple
ยังเฮ้ยมันมันมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อยู่ใกล้ๆเห็นปะ
ไม่เห็น
เราแวะ temple ก่อน ตอนนี้เรายังไม่ถึง
อ่าตรงนี้ที่หนูอยู่คืออะไรอ่ะ
ไหนอะ
เอออ้าวตายหาแล้วไม่ใช่
อ่ะเราแยกกันแล้วเหรอเดี๋ยว
ว้ายเดี๋ยวไปด้วยรอด้วยหนูกำลังวิ่งไป
โอเค ปวดมาเร็วปวดมาเร็วปวดมาเร็ว
โอ๊ตกลับมาก่อน
ไม่เป็นไรเขาโอ๊ตไปเจอกันตรงนั้นก็ได้ มันเห็นอยู่ใน map ปะ
เนี่ยเขาโอ๊ตอยู่ด้านหลังไหมเหรอ
นี่ไงอยู่ข้างหน้าเรา
ใช่
ข้างหน้า
เนี่ย
ด้านหลัง
ข้างหน้า
วิ่งไป
<laughs> อยู่ด้านหลังอยากจะอยู่ข้างหน้านี่
ไปไปไป
เออตลกดี นี่ไงเจอแล้ว
โอ้
เออ มันก็จะมีกับดัก อยู่ตามผู้ตามทาง
มาก อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
เอาแล้วมันเข้าทางไหนเนี่ย
เอา <laughs> เอาตายละ
เออต้องเจาะลงนะหนูว่า
เราต้องเจาะแหละเออ
ใช่ไหม
เหมือนเราจะต้องเจาะออกไป
แปลกๆ
อย่าบอกนะว่า
อ๋อนี่ไงอ้าว
นั่นไงอุ้ย อุ้ยลูกธนูเห็นปะ
ไม่เห็น ลงไปตียายก่อนเลยไปไปตี
เออ ขุดตกเลย
เอ๊ะ อ๋อ
<laughs> มืดมากแม
เออไม่มีมืดมาก
่
ไปละ
จริง แต่อย่างน้อยเราก็ได้
เฮ้ยกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
มีท็อตไหมในกล่อง <laughs> ไอ้โก้
ว้ายอย่าตีกันสิ อย่าตีกันสิ
อ้าวอ๋อเป็นกล่องทองเนาะ
อุ้ย
ว้ายเพชรแรงมาก
ไดมอนด์
ได้เพชรเย้
รวยแล้วค่ะกลับบ้านแล้วค่ะได้
โคตรได้เลยอ่ะ
นี่ทางลงนี่มีทางลงตรงนี้
เพชร
เลิศหนามาถึงได้เพชรเลย
มีแมงมุม
ไหน เอาเราไปยังไงวะเนี่ย
ลงมาเลยพี่
มืดมากแม่ตาฉันจะบอดโอ้
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีโอ้ยติดพิษติดพิษแมงมุมพิษแมงมุมพิษ
ย โอ้ย ทำไมตีไม่ได้ทำไมตีไม่ได้โอเคกด
เดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อนไหม
เดี๋ยวไปอะไรไปนะเขาพี่เองพี่เองอย่าตีพี่อย่าตีพี่
ได้เลยได้เลย
อย่าตีเรา
ต้องทุบพื้นก่อน โอ้นี่ไง เราไม่มีไฟกันเลยหรือ เราจะตุยกันก่อน
นี่นี่กำลังไอ้นี่อยู่ กำลังเผาอยู่กำลังเผาอยู่
ขุบเลยขุบเลยขูดเลยขุดทิ้งเลยให้ข้าวอ่ะเดี๋ยวข้าวเข้ามาจะได้มีเตียงนอน
โอเคนี่เดี๋ยว ทางขึ้นมีแล้วโอเคพร้อม
ปักไฟด้วยปักไฟด้วยข้าวจะได้เห็น
แป๊บนึงนะเข้าเข้าโหลด mod แล้วมันขึ้นแค่
ปักไฟข้างนอกก่อน
mod เดียวแป๊บนึงนะคะ
เออ
เดี๋ยวเราค่อยแชร์ location ให้ข้าวก็ได้เนาะ
โอ้ยเม็ดอีหยังเนี่ย
ไม่ปลดต้องชวนเข้าเข้าทีมอ่ะมันจะเห็นเลยเพราะว่าเราเดินมาไม่ไกลเอง
เออเออได้ได้ ช่วยกันปักท็อตเว้นๆก่อน
ฮ่า
อุ้ยเหมือนข้างหน้ามันจะเป็นเหมืองปะเนี่ย
แต่มอด
เห็นปะ
มอดไม่ค่อยน่ากลัวมากโอเค
ปลดลงกด เอ็ม อยู่ข้างๆมันจะเป็นเหมืองปะไหนซัดเลยซัดเลย ซัดเลยซัดเลย เออ
จะคอยจะตัดไม้ทำลายป่าด้วย โอ้
เออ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 
เอ้ยแป๊บนึงนะเหมือนมีคนมากดกริ่ง
กดกิ่ง
ขออนุญาต
ปิ้ง
หน้าบ้าน
ไปซ่อนตัวก่อน
ปอง
โอเค
มาซ้อนข้างล่างเลยครับ
มามามาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ข้าวกำลังโหลดเขาไปในเกมค่ะโรซักเท่านี้
ผมไม่กลัวผมไม่กลัวคุณหรอกผมไม่กลัวคุณหรอกผมห้าวผมห้าว
เอ๊ะ อันนี้มันคืออะไรอะพี่โปรดพี่นิน เขาวิ่งมาหาทุกคนแล้ว เข้ามาแล้ว
มาเร็วเข้าเร็วทุกคนให้อภัยแล้วเร็วเร็ว
เข้ามาแล้ว เฮ้ยเอาลืมไปมันปลากลัวไม่ได้หนูขอโทษอ่ะ
นี่
ขึ้นมาเลย เอ๊ะ
ไปลงไปรูดกล่องข้างล่างรูดรูด
เอ๊ะ
นี่เอาเตียงไปเร็วลูก
มันแตกต่างจาก skin ฮอทดอกพี่ยังไงเนี่ย
เฮ้ยต่างมากเลยนะอันนี้เป็นกล้วยอันนั้นเป็นฮอทดอกไงมันเลยต่างกัน
โอเค หนูเข้าใจทุกอย่างละ
บ้าง
ใช่ไหม
อันนี้
ข้าวข้างล่างมีกล่องอีกกล่องหนึ่งนะ
ไหน
เอามาไหม
พี่อยู่ไหนเนี่ยลงมาแม่อยู่ใส่ละเออนี่ นี่คือเออ
สกิดสกิดสกิดเลยสกิดเลย
อุ้ยหนูเจอเพชรสองเม็ดกับทอง
อ่ะแล้วข้างบนคือไม่ได้เปิด
แป๊บนึงเดี๋ยวลุกไปเปิดยังไงก็ต้องขึ้นไปอยู่แล้วเปิดข้างล่างก่อนสิ
เออ <laughs> ติดตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ค่ะตรงนี้
นี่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  ได้ทอง ได้ทองมาเจ็ดได้เพชรมาสอง
ทำดีทำดีทำดี
ไม่มีข้างล่างอีกไหมนะอ๋อไม่มี
เลิศเลิศเลิศ
ดีมากค่ะดีมาก
เออ
พี่โปรดทำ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 
เออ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 แต่ว่าโผดยืนอยู่เฉยๆด้วยแหละ แรงเกิน
<laughs> มาแล้วถึงเวลาเข้าป่วนทีม เข้าป่วน
ตีไล่ฟู
เข้าป่วนทีมเข้าป่วนทีม
เออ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 หุ้ยมีมาเมโลด้วยทำมาเมโลได้ไงอะอยากทำอะ
ค่ะมีลูก
น้ำตาลน้ำเปล่าสติ๊ก
น้ำตาลเครื่องเทศสารพัดของคุกกิ๊ก
น้ำตาขอเป้า
ถูก
น้ำตาลเครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊กนี่คือสิ่งที่จะทำเด็กคนคนหนึ่งออกมา
อ๋อ โอเคเขา
Earth and Home
บทยังไม่มาใช่ไหม
แต่ถ้าอยากได้สามคนต้องมีสารเคมี X
หึ
แปลก
แปลก
เฮ้ยน้องเจอกล้วย
ๆอย่าลืมรับ quest ด้วยนะคะ เราจะได้มีสร้อยหัวใจใส่
หนูยังไม่ได้เข้าทีมเลย เออ มึงมาดิมึงมาดิมึงคิดว่ามึงแน่เหรอฮะมึงเป็นแค่ซอมบี้มึงเป็นแค่ซอมบี้มึงเป็นแค่
ๆเอาเนาะ
เออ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 
ซอมบี้ตัวน้อย
แล้วก็ไม่คาบของอะนะแบบเอามือเอามือเปล่าๆแล้วไปตบซอมบี้
ๆอืม อืมเป็นไงหนูเก่งจะตาย
อืม
เออ
พี่มีหนูเจอชาวบ้าน
เออหลงไปถึงเขาบ้าน มันเดินมาคนละทิศเลยเข้าโอ๊ต
ฮัลโหล
<laughs>
ฮัลโหลโปรด
ข้าวเข้ามาแล้วเหรอ
พี่หนูเจอชาวบ้าน
เออเข้าเข้ามาแล้วแล้วข้าวก็หลงทิศไปแล้ว
add ปาร์ตี้แล้วใช่ไหม
ยังยังโปรดเป็นหัวตี้โปรดตกแอด
ยัง
อ้าวเหรอก็ต้องเป็นโปรดเหรอ
ก็เจอหมู่บ้าน
แสดง
เออ
พวกพี่อยู่ไหนอ่ะ
ว่าหมู่บ้านที่เรารู้
ใช่มันอยู่ในแมปอยู่แล้วแม่ อยู่แล้วไอ้หนู
เอาพวกพี่ไปไหนอ่ะ
นั่น
ยังไม่ได้เดินไปเลย <laughs>
ยังไม่ได้ไปไหนเลยมีแต่ข้าวนั่นแหละไปไหน
อ่ะ add ละ
ข้าวเข้าปาร์ตี้มา
ก็เจอหมู่บ้าน
รู้แล้วแล้วข้าวเดินไปไกลมากแล้วนะ โปรดเห็นข้าวใน map
เขาบอกว่าเขาจะไปเอาแตงโม
แล้วแล้วพี่มีไม่แชร์ location ให้ข้าวเหรอ
เขาเข้ามาแล้วเมื่อกี้อะแล้วเขาก็ซนวิ่งออกไปก็จอมหลงทางเธอก็ต้องเข้าใจไงว่ามันคือจอมหลงทางอะนางคือจอมหลงทางบอกแล้ว
เอาเขามาถึงนี่แล้วเหรอ
ขนาดบอกว่าไอ้แตงโมจากทางเกิดที่ทางเกิดอะเรามาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมโปรดฝั่งนู้นใช่ไหมเออเนี่ย ทางนู้นอะแต่เรามาจากทางนู้นใช่ไหมโปรด
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วนางก็วิ่งเพื่อไปหาฝักทองเอ้ยไปหาแตงโมวิ่งไปถึงไปไหนก็ไม่รู้คนละทิศคนละทางกันเลย
เออ
อุ้ยเราเป็นโจรตึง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 
เดี๋ยวก่อนนะตรงนั้นก็มี temple ใช่ไหมนั่นน่ะข้างหน้า
มีอะไร
อ้าวมันมีแท่น
ใช่ใช่ใช่
ใช
วาร์ปด้วยนี่พี่มิน
่
เห็นแว๊บๆโอ๊ยอยู่ติดกันเลยมองตรงนี้เห็นด้วย
กลับมาก่อนข้าวกลับมา ไปสักไกลเลย
ว้าว บล็อก emerald
แล้ว
อ่ะแล้วเขาโอ๊ตก็ไป
เออแล้วเขาโอ๊
อุ้ย
ลุยแล้ว
ตไปนู่นแล้วไปไปไปหาเขาโอ๊ตกัน
อ้าวไปหาเขาพี่ก็โอ๊ยไม่ไปหาข้าวเหรอ
อยู่เป็นโจรค่ะตัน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 
บอกไปด้วยกันแต่เขาโอ๊ตไปก่อนเหรอคะ
เอามาเขาโอ๊ตเจออะไรไหนดูซิ
จริง อันนี้มีอะไร
นี่แหละเป็นการอัดคลิปแบบเรี
อันนี้มีอะไร
เหมือนจะเป็น dungeon ด้วยปะเนี่ย
ยลไทม์
อันนี้มีแท็บไหมไม่มีโอเคตรงนี้มีอะไร
เฮ้ยมันเป็น tem temple เหมือนกันนะโปรด
เอ้ยอย่ามาทำแบบนี้เราไม่ชอบนี่ไงพี่มีนหนูเจอ
อ๋อนี่ไงมีของ
โอ้
แตงโมแล้ว
อ๋อไม่ได้เรื่องเลย
เอา แตงโมเออ
เอมเมอรัลพี่มีนไปแลกกับเอ
รู้ยังว่าทำไมเขาถึงไม่ได้เก็บ
บี ซี
โปรดมีโลมีรูมีร่องมีรูด้วยโปรด
เต้นเต้นแต่ว่าต้องไอเนี่ย
ข้าวชาวไร่สวัสดีค่ะมาใหม่ทันไหมคะข้าวเพิ่งเปิด
โอ๊ต ระวังกับดักนะ
ว้ายมีระเบิดด้วยทุกคนลงมาเร็ว
ไลฟ์ใหม่เลยทันค่ะ
วาย
เดี๋ยวมันมีระเบิดแล้วเราจะลงไปทำไมอะ
วายอะไรเนี่ย
ระเบิดแบบระเบิดอ่ะ
โปรด
ไม่จ้ะ
พี่มีเราไม่อดตายกันแล้วพี่บ้านชาวบ้านเขาทำมาด้วยฟาง
คืออะไรอ่ะ ได้ไข่มังกรสีเขียว
อุ้ยได้เหมือนกันเลยหนูก็ได้ไข่มังกรสีเขียว
ฮะ ทำไมผมไม่ได้อ่ะอ๋อได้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 
อ้าว
อ่า มี
แล้วเข้าไม่ได้อะ
ฉันนี่แหละจะเลี้ยงมังกรสีเขียว
ข้าวเดี๋ยวก่อน ทุกคนขึ้นไปรอข้าวกันก่อน
เอ้ยเนาะ
ข้าวกำลังหาอาหารให้ทุกคนไงทุกคนเลือดเจ็บเลือดยางน้อยหิวข้าวกันไม่ใช่หรอ
เขามีอาหารกันอยู่ในตัวนะเขาแต่เขาค่อยไม่กินนั่นเอง
อ้าว
จริงอันนี้คือเรื่องจริงเขามีอาหารกันอยู่ในตัวนะแต่เขาไม่กินก็เออเออปวดเนาะ
อ๋ออ๋อเอ้ยอะไร
พี่กลัวมีกับดักพี่เลยตบเวลาเดินพี่จะตบทางไปเรื่อยๆพี่กลัว มันเป็นเหมือนวิหารอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้เตียงใคร
ข้าวกำลังวิ่งไป
อุ้ยมีทาง
วางเหรอ
หาทุกคน
ลงไปอีกอ่ะ มีทางลงมาอีกก็ทุกคน
ข้าวกำลังวิ่งไปหาทุกคนอย่างใจจดใจจ่อ
เฮ้ย
ไม่มีแวะกล่องใดๆทั้งสิ้นจริงๆนะ
ดับเบิล
ไปเลย
ดับเบิลมันกระพริบด้วยเมื่อกี้ตา
อุ้ยทางลงข้างล่างน่ากลัวมาก
ยังมีทางลงอีกเหรอ
เอาข้าวไปหาทุกคนรอข้าวก่อน
เดี๋ยวมี
ใช่พี่มีนมาลงมาได้อีก
ยังไม่มีเหล็กกันเลยอะ
ข้าวอยากได้ไข่มังกร
แต่เรา เนาะครับเป็นอันนี้ได้แต่เราจะฟักได้หรือเปล่าคะนั่นแหละข้าว
เดี๋ยวฉันลงมา survey ข้างล่างให้
เฮ้ยมันต้องฟักได้ดิมันให้มาขนาดนี้แล้วอ่ะมันต้องมีที่ฟักสิ
เราฟักปุ๊บมันก็จะเกิด
ว้ายตกใจเหี้ย
ไฟอะไร
อะไรอะไรกันเลยขึ้น
ไป
เหยียบกับ
นั่นไง
เฮ้ยแล้วมันออกมาได้ไงอ่ะออกมาเป็นไอ้นี่
ไหนไหนไหนไข่มังกรไหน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 
ขโมย
เออเออเล็ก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 
เรียบร้อยเออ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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
อุ้ยแหลกจริง ขอโทษค่ะ อุ้ยทุกคนข้างล่างเหมือนอันนี้เลย
มาเลยเข้ามา ปลดไปไหนอะปลดออกมาเร็ว
ต้องลงมาดูกันเองอ่ะสนุกมากข้างล่างอ่ะเหมือนไอ้นี่อ่ะ
โปรดมาหาอาหาร
อ้าวนั่นข้าว ออกมาไหม ทางนี้ทางนี้
อุ้ยมันให้เรากระโดดข้ามไปฝั่งนู้นนะแต่อาหารไม่มีอะหิวอ่ะ
อืมเปิดกล่องเปิดกล่องดูดิได้ไหม
อืมไม่ได้เลย
สีเขียวเขียวอะ
ไม่มีเขาได้นี้แทน
อ้าว
ไม่มีสิ
มีสิสีเขียวเขียวเป็นกลมๆอะ
ไม่มี
หายดิ
เออ
ไม่มีทำไมข้าไม่ได้ไข่มังกรอ่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะพี่เลี้ยงเอง
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราสับคนขี่มาก่อนเอง
โอ้โหทำไมข้าไม่ได้ไข่มังกรอ่ะ
นี่ ก็สามารถลงมาได้เลยนะคือข้างล่างไม่ค่อยมีอะไรมากมันเหมือนว่าให้เราปลากลัวซึ่งฝั่งนู้นมีอะไรก็ไม่รู้
เจอโจรคนสวยข้าไม่ใช่โจรคนสวย ข้าก็โจรชั่วร้ายนะฮะ
เข้ามา
เคเค
ไปไหนไปไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เดินตามมา
อยู่ข้างล่างครับ
แป๊บนึงนะ
ไหนอะหนู
เห็นพอตรงไหนก็ตรงนั้นแหละเราอยู่ตรงนั้น
อยู่ไหนอะ
เข้า
ขอโทษสังคมที่หนูลงมาแล้ว
ไหนอะ ไหน
นี่เอาตรงกล่อง
ถาม
มานี่เดินมา ทุบทางแบบ เอา
คนหนึ่งเดินมันลงเลยนะ
คนหนึ่งเดินสวนไปแล้ว
นี่ทำไมมันลงได้เรื่อยๆเลยอ่ะมันมีหลายทางเกินนั้นอ่ะ
โอ
เออแต่ระวังนะน่ากลัว
้ข้าอยากจะรู้จังว่ามันลงไปได้ไหม
เอาลงไปก็เจ็บสิ
ลงได้เจ็บนะ
<chuckles>
ลงปะล่ะเดี๋ยวพี่
อ่า
เอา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 ตายตายไปต้องลองละ
ไม่ต้องลองแล้วมั้ง
กลัวตายวันเนี้ย
ทุกคนเรารออยู่นะ
อ่ะรอเขาอ่ะมามามาข้าวเดินมาเลยเอ้ย silverfish silverfish silverfish
เอาโน่นข้างหลังโปรดข้างหลังข้างหลัง
อ้าวไปไหนแล้ว
โอ้ยเนาะ จนมาเห็นกับตา
พี่มีนโดดมาเลยนะ
ได้อยู่ ระวังกับดัก เขาโอ๊ตน่าจะเคลียร์หมดแล้วปะหรือมาคนละฝั่งกับเขาโอ๊ตเนี่ย
เนี่ย หนูเคลียร์แล้วเคลียร์ไปแล้วแต่ว่าเดินลงมาได้เลยเนี่ยใกล้ถึงห้อง
ข้าอยากได้ไข่มังกรน่ะ
อาจจะไปเจอกล่องอื่นก็ได้
อ่านี่ไงเขาโอ๊ต
ว่าไงเขาโอ๊ต
มัน
ข้าว
คือใส่หัวกระดูกอ่ะแล้วเห็นเป็นขาวดำหมดเลยอ่ะลองไปใส่ไหม
แบบ เออ ก่อน
ไม่เป็นอย่างไงนี่นะ
ไม่เป็นไร
คือถ้าเกิดเราใส่หัว creeper ก็จะเป็นสีเขียว
เนี่ย มองไม่เห็นเลยอ่ะใส่แล้วคือ
ข้าวเอาไฟไปเอาไฟไปถืออะ ข้าว
อย่าเพิ่งนะโอ๊ยกล่อง
อะไร
อ่ะเอาไฟไปถือเออไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
วันนี้ไงไข่มังกรอีกฟองนึง
เอาเอาดีเดี๋ยวเอามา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 
ได้ไข่มังกรอีกแล้วได้ไข่มังกรอีกแล้ว
เอา
เฮ้ยเอาแล้วไม่ไข่มังกรได้ไงอะข้าวอะข้าวข้าวข้าว
มีไหม
ข้าวไม่ได้ไข่มังกรนะ
โปรดก็ไม่เจอนะไข่มังกร
<laughs>
สงสารว่ะ
อ้าวจบ
เฮ้ยลืมดูเลยว่ากระเป๋ามันครับยังไง
รู้สึกว่าจะต้องขากระต่ายด้วยนะ
อุ้ยมันต้อง ใช้หนังอะพี่มีน
เอานี่ ทอง
หนังแล้วก็เหล็กแล้วก็ใยมุม
เขาได้ไข่มังกรน่ะ คนดูทุกอย่างมันไม่แฟร์
หมดแล้ว
เขาได้เจ้าแท่งนี้มาอีกแล้วมันคืออะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้ฟองอ่ะ
เนี่ย ไอ้เนี่ย
มันคือลูกลูกธนูของชนเผ่าฮะ
อ่ะพี่ให้ฟองหนึ่งเอาไปเอาไปเอาไป
ไม่ได้ต้องการ
โยนไปละ
ไข่มังกร
มันคือลูกธนูของชนเผ่าจริงแต่ตอนนี้คือของของ ของจะเต็ม
ของเต็มมากเข้าหมู่บ้านดีกว่าไม่ไหวละ
มันมี temple อีกข้างๆด้วยนะ
<laughs> งั้นขอกลับก่อนไม่ไหวละของเต็มคือไม่สามารถวางของได้แล้ว
อันนี้คือหมดแล้วใช่ปะ
ไปไปไปหมู่บ้านกัน
หมดแล้วครับ
อืม
ไปหมู่บ้านกันเตอะ
โจรสาวนักปล้น
จริง
จริง เฮ้ยเราพูดพร้อมกันดิ
<laughs>
<chuckles>
ไม่มีอะไร
ว้า
เออ
อ้า
อ๋ออ๋อ
อ้าวข้าวข้าวเอาอีกแล้วข้าวอ่ะเอากูลงมาด้วยเลย
ไม่นะไม่นะ
<laughs> โอ้ยนี่
ลืมว่ามันมีหนาม
พาไปเล่น dropper ไม่ได้นะ อย่างเงี้ย
จริง ห้ามตายกันนะคะ
พาไปเล่น dropper คือตุยแน่
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีห้องลับแน่เลยอ่ะเข้าโอ๊ตเปิดห้องลับไปยัง
เออพี่ หมด
อ้าว
ห้องรับอะไรอ่ะ
<chuckles>
อ๋อไม่ใช่ไอ้นี่มันคือสวิตช์
ๆไม่ใช่ห้องลับสวิตช์เปิด
สวิตช์เปิดบันไดไง
พี่โปรดจะฆ่าหนู พี่มีน
ก็ว่าแหละห้องลับอะไรเหมือนไม่มีมันจะมีแค่คันโยกไว้เปิดทางขึ้นทางลง
เปิด เออน่ะกูล่วงด้วยอ่ะ
พี่โปรดจะฆ่าน้อง
มันมีห้องลับแน่เลยปุบปับปุบปับเอาล่วงหมดเลย
ฉันจะบ้า
หรือจะรั่ว
เออเหมือนพี่มีนก็ดีนะคือต่อต่อต่อไปเลยไม่ต้องกระโดด
เออ
เออไปไปไป
เอาขึ้นไม่ได้อะ ช่วยด้วย
เออฉันเข้าหมู่บ้านเลยแล้วกันนะคะทุกคนไม่ไหวละ โอ้
อะอะอะไร อะไรอีก
อย่าทะเลาะกันเลยค่ะใจเย็น
ปิดทาง ปิดทางเดิน
ๆหมู่บ้านฉันมาแล้ว
เหลือจะเกิดเลย
อุ้ยหมูขออนุญาตนะคะ
ช่วยด้วยพี่โปรด พี่วีจะหยุมหนูแล้ว
มาดิเปิด
นี่ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเดสกา
ดู
คนคือเขาไปแบบ
ดูมัน ดูมันเดี๋ยวพี่มีน
อ้าว
ดูมัน อ่ะอ่ะขึ้นมานอนข้างบนเหรอเขาโอ๊ตนอนเลยนอนที่หมู่บ้านอ่ะ
ได้
ข้าวไม่ ข้าวผิดอะไร
เราหาบ้าน เอ็น พี ซี ขโมยไหมแบบว่าแบบขโมยอยู่ไปเลย
ได้ได้ ไปอยู่ชั่วคราวก็ได้เผื่อเราชั่วคราวไม่มีอยู่จริงจบ
สรุปคือมีข้าวคนเดียวใช่ไหมที่ไม่มี
อ้าว
ไข่มังกร
ข้าได้ไข่มังกรมาจากพี่ พี่ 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 พี่เขาโอ๊ตแล้ว
มาพี่มีนไป
แล้วสีเดียวกันเหรอไข่มังกร
สีเขียวหมดเลยมันรู้สึกหนูอะ
เออ
เจอกันที่หมู่บ้านนะ พี่มีน
It looks
เดินมาหมู่บ้าน แล้วแม่งใกล้แค่นี้เอง
like this มันคือไข่ที่ดูดูคล้ายเป็นไข่ will take a long time คืออะไรวะ คือเราก็ต้องรอเวลาให้มันฟักอย่างนี้หรอ
ไม่มีกล่อง
อ่ะเขาโอ๊ตเขาโอ๊ตได้ดูได้อ่านอ่านไข่
เออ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  อะไรของมึงเนี่ยมีแต่ตัวมาทำร้ายร่างกายกู
หนูยืนอ่านอยู่
อ้า
เออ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 
ทุกคนเลือก ทุกคนเลือกบ้านเลยอยากอยู่บ้านไหน
มีการเลือกบ้านได้วยเหรอ
ไม่อยู่เอา
พี่ช่วยดูก่อน
เราจะ เราจะอยู่ตรงนี้กันก่อนเหรอ
<laughs> อยู่ไหนรู้
เราจะไม่ไปหาที่อื่นกันเหรอ เราจะอยู่เป็นคนป่าคนเขาคน
ก็
พี่วินหนูเอาคนมา
ดงนี่เหรอ
ว่า
ฝาก
มันอ๋อนี่ไงมี waystone กดแล้วยัง
ยังครับ
ขุดได้ไหมขุด
พี่มีเราขุดได้ขุดได้เราเราอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้เรายังไม่ได้ไปสำรวจ temple อีกอันหนึ่งเลยต้องเก็บของก่อน
ขออยู่แบบเก็บของ
ไปแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อ่ามีแตงโมแตงโม
อ้าวใครไปกดอะไร
พ่อโอ๊ตอยู่บ้านนี้กันไหม
แตงโม
ในเอเมอรัลได้ข้าวได้ขนมปัง
ไหน
อืม
ได้ถังน้ำได้เศษทองได้อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
ใหญ่ดี
อุ้ยเอาเอา
อ้าวเข้ามาเล็กนิดเดียว
เอา
เอา
ไหนขอดูหน่อยอุ้ยแล้วขุดอยู่ได้นะเนี่ยเอาไหมไหมอยู่ปะ
โอ้โหเราได้
ได้ได้
อยู่แค่แป๊บเดียวอยู่แล้วเอาออกขุดตรงนี้ออกเลย
ได้ เอาไม่ได้เอาเตียงมาด้วยไม่เป็นไรเนาะ
เลย เดี๋ยวไปขุดเตียงบ้านอื่นมา
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
เรื่องรูทของขอขอให้บอกผมรูทหมดทุกบ้าน
นอน
เฮ้ยกะละแมปะน่ะไม่ใช่แฮะ
ขอโทษขอโยนไปก่อน
เฮ้ยไอหลังคาบ้านหลังนี้น่าสนใจ จัดเลยแล้วกัน
หิวข้าวใช่ไหมบอกมา
เอาไปเลยไปเลย เราแค่โจร หลัง
พวกเราเป็นคนดีที่ผ่านทางเข้ามาเล็กน้อยอย่ามองหน้าอย่างนั้นสิ
จริง
จริงจริงจริงเห็นด้วย เฮ้ย
พวกสู่ต้องย่อยยับกันไปข้างหนึ่ง
ยืนคุยกันอยู่บนหลังคาหรอเดี๋ยวเราช่วยนะ
คือหลังคาทุกหลังคาอิ่มหนำสำราญเลยอะ
เอ๊ะอะไร
โอ้ยตัวอะไรมันมาดันเราเนี่ยว้าย
ที่รับแรงสติ๊กหาย
ข้าอยากข้าอยากได้ข้าอยากได้ข้าอยากได้วัว
เลยนะคะ
วัวไปทำอะไรอ้าว
กระเป๋า
กระเป๋า
เป็นคำถามที่แปลกปะอ๋อ
กระเป๋าต้องใช้ขากระต่ายปะ
ฮะ
หรือหนังกระต่ายนี่แหละกระเป๋าอะ
หนัง วัวก็ได้หนังวัวหนังวัวหนังวัว
อ้าว
อ๋อหนังวัวก็ได้เหรอ
ใช่
ข้าวหนังกระต่าย
เปิดมาดิ
อ๋อหนังวัว
ที่ข้าวแบบเศร้าใจข้าวจะไปใช้กระเป๋าตลอดชีวิต
โค้ดอยู่บ้านนี้เหรอ
ใช่อยู่กับผม
ในกระ กระเป๋าเขาโอ๊ต
โอเค
ว้าย
อะไรอะไร
เฮ้ย
เขียวปีเลยเฮ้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 ย
เออ creeper creeper อย่าออกไปออกไป เออแล้วมึงจะเอา
โอ้โห
ดังวะ
เข้ามาทำไมเออ
เอฟเฟ
ว่าง
อยาก
กต์ระเบิด
อะไรทีเดียว
ได้วัวเหรอครับใช่ข้าอยากได้วัว
ดังสุด
เฮ้ยอะไรอะหลุมศพเหรอ
ไม่เอาแกะเอาวัว ทำไมแกะ
โอ้
ย้าย
มันไม่มี
ไม่ใช่หลุม
บ้าน
หนังเหรอทำไมมันเอาหนัง
ศพโอ้โหมดรังมดเกือบละเดิมเกือบโดนมดตอดละ
ไปหาเตียง
เกือบรู้หมด
มีคน
ป้ากำลังกลับไปหาทุกคน
ๆบ้านเราแคบ
เอ้บ้านนี้มันเข้ายังไงวะ
พี่มินพี่มินมันจะเหมือนมันจะเหมือนไอ้นี่ปะคือซิมมอดอะที่แบบว่าเราตีมดแล้วมดมันจะแบบ
หืม
drop ของแบบแปลกๆให้เรา
ไม่น่าใช่
<laughs>
ลองตีดูสิ
ไม่เหมือนเหรอ
อาจจะมีอะไรบางอย่างก็เป็นได้
ถ้าหนูตีมันคงจะไม่แบบว่า แบบนั้นใช่ไหม
อ๋อมัน
ๆตุ้ม
มันก็แค่แบบอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้จริง
แม่หนูเอาหนูเอาหนังคนมาทำเป็นกระเป๋าไม่ได้หรอ
ไอ้พวกนี้คือบ้านไหม้ใช่ไหมเนี่ยหรือว่ามีคนขโมยข้าว
ไหนอะพี่หลังไหนเหรอ
มีบ้านที่แบบว่าหายไปครึ่งหนึ่ง
อ๋
ทั้งหลัง
อ ข้าวมันคนขุดเอง
พี่พี่เองพี่เอง
อ้าว
ข้าวต่างหากเราเนี่ยหลังเนี้ย
ไม่ภาพเอาภาคครึ่งภาคครึ่งหนึ่งคือข้าวคือข้าวแต่ภาพบทบ้านคือพี่
ตาบทบ้านนะพี่บีบ้านครึ่งหนึ่งอะข้าว
อ๋อเออมีแยกแยะ
อ๋อโลนทั้งบ้านเลยคือ ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน
แล้วอะไรเลย
ไม่น่าเลย
ข้าวนักทำลายบ้านข้าวไม่ใช่นักทำลายบ้านพี่มีนหนุน
พี่ไม่ได้ทำลายพี่ก็แค่รุดหลังคาเอง
บ้านโลน
อย่าเกาหาอย่าเกาหาพี่ก็แค่แบบว่ารูทแค่หลังคาเองจริง
เราจะไม่ไปหากระเป๋าจริงๆหรอพี่มันเต็มแล้วอ่ะก่อนหนูจะข้างแล้วฆ่าแมวมาทำเป็นกระเป๋าอะ
อย่าเลย ยังไม่มีบ้านใช่ไหมสวัสดีครับบอกก๊อกก๊อก
ดี
สวัสดีครับ
ก๊อกก๊อกก๊อก
นะ เออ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 
โหดู
ข้าวไปหาหลังดีกว่า
ดูดูดูเขาไปเตียง
เอาอยากได้กระเป๋า
แล้วเตียงเขาอยู่หน้าประตูเวอร์ ช็อตหนัง
<laughs> จริง
นี่แหละ
ผีเลยช็อตหนังผีเลยคือเป็นเรื่องไปไหนนะคะพี่แจ็ค
เอาใหม่เอาใหม่
คือหนูหันเตียงเอาเท้าไปที่ประตูค่ะพี่แจ๊ดแล้วหนูโดนดึงขาค่ะพี่แจ๊ด
ถึงก็เปลี่ยนเลย
ยังไงดีวะพี่
เปลี่ยนเป็นเนี่ยเปลี่ยนวางตรงนี้ก็ได้นอนอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็
พี่จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่
อ๋อรู้แล้ว
เปิดตรงนี้ฟัง
มัน มันมีคืนนึงเนี่ยหนูหนูหลับค่ะพี่อู้ท
นอนนี่ไง
อะไรอะทำอะไรอะ
นอนลึกๆเอาเอาเอา เอาเอาแล้วพวกแก
เอาอะไรอะเอาอะไรอะ
อะไรของพวกแกวะเนี่ย
ำอะไรอ่ะอ๋อ ลิงเหรอ
แล้วพระพระก็ตื่นตื่นมาแล้วมันจะไม่ร่วงไปเลยเหรอ
มันจะทำอะไรข้าวปะ พี่มีนลิงมันทำอะไรข้าวปะ
อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เข้าไปตีไปดูสิเดี๋ยวก็รู้
เอ้าทำไมเขาต้องไปตีมันอ่ะพี่
เดี๋ยวมันก็จะปาขี้ใส่
อ้าวแล้วใครอุดเนี่ย
พี่
อ้า
โอเค
พี่หนูโดนแมงมุมเลยค่ะ พี่แมงมุมมาคว้ากว่ามาดิ
บ้านก็แคบแคบ
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
ดีจ้าทุกคนหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปกันมานานนะคะ วันนี้ก็ได้ลงคลิปแรกไปแล้วสำหรับ อี พี แรกก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้ว อี พี หน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็อย่าลืมมากดติดตามชมดูพวกเราเล่นต่อ อี พี หน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ